ค่ะทุกคน นั่นนะคะทุกคนที่สุ บอกวันนั้นนะคะที่แฟนสุนำกังหันมานะคะ สุนึกว่าไม่เห็นผลนะคะทุกคน แต่เห็นผลค่ะทุกคน เป็นนก Elster นะคะเขาก็ไม่มารบกวนค่ะ คือเห็นผลเลยค่ะทุกคนตอนแรกสุคิดว่าไม่เห็นผลนะคะ แต่ว่าใช้ได้ผลเลยค่ะทุกคน ค่ะวันนี้สุมาทำอะไรต่อนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้สุก็จะมาให้ทุกคนดูนะคะว่า นะคะวันนี้สุจะมาทดลองไมค์นะคะ ที่แฟนสั่งซื้อมาให้สุนะคะ แต่ไมค์เนี่ยสุก็ เนี่ยเป็นไมค์แบบนี้นะคะ นี่ไมค์เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ไมค์นะคะ แล้วก็อันนี้ที่เสียบ ก้นเขาค่ะ เพราะโทรศัพท์ เครื่องใหม่ที่สุซื้อมานะคะ คือตรงข้างบนเนี่ยเหมือนเขาเป็นกล้อง แต่เวลาพูดต้องพูดตรงเหมือนก้นเขาก็จะมีลำโพงค่ะ ไม่เหมือนกับโทรศัพท์อันเก่าสุนะคะ ตั้งแต่เขาต้องให้อัปเกรดนะคะ รุ่นเวอร์ชันอะไรแบบนี้นะคะ สุก็เลยต้องแบบมาถือโทรศัพท์เครื่องใหม่ แต่โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะไม่มีลำโพงตรงหน้าจอค่ะ แต่มีลำโพงตรงก้นเขานะคะ ตรงก้นโทรศัพท์อะค่ะ แล้วทีนี้เวลาสุพูดน่ะทุกคนก็จะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เวลาสุพูดไกลๆแบบนี้ ไม่เหมือนเครื่องเก่านะคะ เวลาสุพูดทุกคนก็ยังพอได้ยินนะคะ สุก็เลยให้แฟนสุนะคะ นี่ค่ะสั่ง เนี่ยไมโครโฟน เดี๋ยวสุจะลองนะ อันนี้คือ ตัวเสียบก้นเขานะคะทุกคนนี่ นี่คือเสียบก้นโทรศัพท์นะสุก็จะมาลองนะวันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือตัวเหน็บโทรศัพท์ อันนี้ก็คือต่างหากนะคะ ที่สุสั่งอันนี้ ที่มากับขากล้องค่ะ เป็นตัวเวลากด เปิดปิด วิดีโอสู่วันนี้ค่ะสุก็จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมานะคะ เวลาสู่เดินสู่ก็เดินไปเดินมานะคะ คือทุกคนสุลองทำการตั้งค่าแล้วสุทำไม่เป็นค่ะ ก็คือสุ ทำไม่เป็นนะคะ การตั้งค่าโทรศัพท์อะค่ะอันเนี้ยใหม่นะคะ เดี๋ยวสุไปพูดข้างหลังนะคะเพราะพูดตรงนี้ทุกคนคงจะไม่ค่อยได้ยินสุค่ะ เดี๋ยวสุมาพูดตรงนี้นะคะ เพราะว่าพูดตรงนู้นจะไม่ค่อยได้ยิน เนี่ยค่ะสุก็ ทำการตั้งค่าในโทรศัพท์สุทำไม่เป็นค่ะ เพราะว่าสุไม่ค่อยมีความรู้ว่าเขาตั้งค่าอะไรยังไง ไปดูคนที่เขาลง YouTube ก็ ลองทำตามเราก็ทำยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสุ คือเวอร์ชั่นในโทรศัพท์ของเขากับของสุลองทำตามแล้ว เข้าไม่เหมือนกันนะคะทุกคนสุก็เลยทำตามเขาไม่ได้ สุก็เลยไปกดไอเนี้ยค่ะ ตรงที่ในโทรศัพท์จะมีแบบเขียนคำว่า Smart Thing อะไรแบบนี้ค่ะ สุก็เลยลองกดเข้าไปนะคะ แล้วก็สามารถโหลดได้ค่ะทุกคนเนี่ย ตอนนี้ไมค์สุก็เลยใช้ได้นะคะ โหลด มาจาก Smart Thing แล้วก็เปิดบลูทูธอะไรเงี้ยค่ะ สุก็เลยทำได้ค่ะทุกคน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสุก็จะทดลองไมค์ให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ว่าจะใช้การได้ดีไหมคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวสุจะทำการลองไมค์เลยนะคะ
ค่ะสุก็เพิ่ง ซื้อไมค์มานะคะ ให้แฟนสุซื้อไมค์มาให้ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกค่ะทุกคน เสียงก็เลยไม่มีค่ะ เพราะว่าสุก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการใช้ไมค์นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวทุกคนก็ไปฟังดูนะคะว่าเวลาสุกดเปิดไมค์แล้วจะได้ยินเสียงค่ะ
จะทำการเปิดนะคะ เดี๋ยว และตรงนี้เขาก็จะมีเขียวๆค่ะเนี่ยค่ะ สัญญาณเขารับแล้ว ก็จะมีตุ่มเขียวขึ้นนะคะ สุก็จะต้องลองค่ะ แต่ไม่ได้ต้องลองนะคะ เพราะว่าสุ บอกทุกคนเลยว่า สุไม่เก่งเกี่ยวกับ ด้าน คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้สุไม่เก่งค่ะสุก็เลย ไม่ค่อยมีความรู้นะคะ ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ทุกคนเอาบ้านง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับพวก คอมพิวเตอร์หรือการตั้งค่าอะไรพวกนี้สุยังทำไม่ค่อยเป็นนะคะ สุก็ทำตามเขาที่เขาลงใน YouTube สุลองทำตามแล้ว สุทำไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์สุ ไอการตั้งค่าอะไรไม่เหมือนเขาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสุก็เลยทำไม่ได้ก็เลยทำง่ายๆก็คือ กด Smart Thing ค่ะ แล้วก็เปิดบลูทูธค่ะ แล้วก็เลยเชื่อมต่อได้ค่ะ สุลองแล้ว <laughs> ค่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะคะว่า สุจะทำอะไรต่อเนี่ยค่ะ เห็นผลนะคะทุกคนนี่ กังหันเนี่ยค่ะ กังหันลมนะคะ กันนก Elster ได้ค่ะ กันได้จริงๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แฟนสุนำมาตั้งไว้เนี่ยค่ะ นำมาติดไว้เนี่ยค่ะ ก็นก Elster ก็ไม่มาจิก รั้วสุนะคะ สุคิดว่าได้ผลค่ะ ตอนแรกนึกว่าไม่ได้ผลนะคะ แต่ได้ผลค่ะทุกคน ช่วง อาทิตย์สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะทุกคนฝนตกเยอะค่ะทุกคนทำให้ผักบุ้งสุนะคะ ผักที่สุปลูกแคนตาลูป แตงกวาผักบุ้งนะคะ โดนฝน นะคะ ก็เลยไม่รอดค่ะทุกคนไม่รอดเลยเสียดายนะคะ ผักบุ้งสุอุตส่าห์ปลูกไว้ตั้งเยอะนะคะ ไม่รอดเลยนะคะ แล้วก็ต้องให้อากาศเขาอุ่นกว่านี้ค่ะ สุคิดว่านะแตงกวาบ้านเราอะแตงกวาแคนตาลูปอากาศต้องอุ่นกว่านี้ ถ้าอากาศเย็นๆหนาวๆมีฝนตกบ่อยแบบนี้ ผัก เขาก็จะผักแตงกวาอย่างเช่นแตงกวานะคะแคนตาลูปเนี่ยสุลองปลูกดูแล้วคือไม่รอดค่ะ ถ้าอากาศเขาหนาวเย็นนะคะ ประมาณนี้นะคะ
โอ้วันนี้ก็ เมฆฝน เมฆครึ้มค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่มีฝนตกนะคะ สุไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ก็คือต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ย ผักบุ้งนะคะ เนี่ยผักบุ้งจีนแดงสุคือไม่รอดเลยเนี่ย ตอนแรกก็ขึ้นอยู่นะคะ ขึ้นแบบขึ้นมาพอโดนฝน ไปประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะ คือไม่รอดเลยค่ะ เพราะเขาทนความหนาวไม่ได้ คือถ้าปลูกต้องปลูกให้อากาศที่เขาอุ่นกว่านี้ หรือว่าปลูกในโรงเรือนเพาะชำนะคะ น่าจะดีก็คือ เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ ที่สุเพิ่งลองปลูกผักบุ้งนะคะ ลองเพาะแตงกวานะคะ ก็ ประมาณว่า ลงมือทำอะค่ะ ประมาณลองผิดลองถูกประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็อันไหนที่ ไม่โตนะคะ ผักที่สุปลูกแล้วเขาไม่โตแล้วเขาตายนะคะ สุก็ต้องเพาะใหม่ค่ะ เดี๋ยวสุต้องเพาะแล้วลองใหม่ เพราะอากาศช่วงนี้ ยังหนาวอยู่ค่ะ ยังหนาวยังมีฝนประปรายนะคะ เนี่ยเมฆครึ้มมาสุไม่แน่ใจวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า ถ้าไม่ตกก็อาจจะแบบมีเมฆหนานะคะ วันนี้นะคะ แล้ววันนี้สุก็ไม่ค่อยสบายด้วย ตั้งแต่เช้าเรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือน สุไม่สบายค่ะทุกคนประมาณนั้นนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าสุ จะทำอะไรต่อนะคะ ตอนแรกสุว่าจะไปทำแปลงผัก ตรงนู้นนะคะ ทำตรงนู้นยังไม่ได้ทำนะคะ แปลงเล็กอะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้าวันนี้อากาศไม่ดี ก็อาจจะไว้ทำวันหลังค่ะทุกคน วันนี้มาลองเทสใหม่ดูก่อนนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคน ใช่เห็นไหมคะทุกคน นี่ วันนี้ฝนก็ ตั้งขาวมานะคะ เมฆค่ะ คือตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะ แต่ทุกคนดูสิคะ เมฆตั้งขาวมามืดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกไหมคะ ดูท่าเหมือนจะตกนะคะ ทุกคนเนาะ ค่ะทุกคนเมื่อกี้อากาศยังมีแดดอยู่นะ ตอนที่คุยอะเนาะ ดูสิ เมฆตั้งขาวมาแล้วนะคะ ทุกคน จะได้ทำคลิปต่อไหมคะวันนี้ค่ะ